ขับ Grab ใครว่าง่ายขับรถเป็นอย่างเดียวทำไม่ได้นะ ไปดูเรื่องแรกไปให้สุดจนถึงหมุดลูกค้า
ตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลย
ฮัลโหลพี่
ครับน้อง
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ตามหมุดเลยน้อง
เห็นไหม ว่ายน้ำไม่เป็น ไปเลยลุง
เดี๋ยวพี่ให้ห้าดาว ขอบคุณครับพี่
ดีนะที่เป็นเจ้าพระยาถ้าเป็นบางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงเรื่องต่อไป Grab คนนี้ใจบุญ
นิมนต์ครับอาตมา เจริญพรครับหลวงพี่
มันบทอาตมา
อ๋อครับ ต้องถอดรองเท้าใส่บาตรไหมครับ
ใส่แต่อาหารดีกว่านะโยม จัตตา
แป๊บนึงนะครับ คุณป้าพร้อมไหมครับ ต่อเลยครับหลวงพี่
จัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
หายไวๆนะโยมสมร
ก็คงจะหายไวๆนี่แหละค่ะ
สาธุ
ขอบคุณนะครับคุณป้า
ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้ใครจะได้บุญ สาธุเรื่องต่อมารอรถนานก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
โอ้มาอย่างช้าเกือบแคนแล้วเนี่ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ Just Grab อีกแป๊บเราจะถึงสาทรกันนะคะ
โอ้อารมณ์ดีเข้าไปอีกคุณเดี๋ยวก็ให้ดาว
บนท้องฟ้ามีดวงดาวในเมืองลาวมีข้าวเหนียว ในกระทะมีไข่เจียวใจดวงเดียวมอบให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะ
รถก็ยังติด
รถติดแต่จิตไม่ตกเรามาฟังบทเพลงเพราะๆตลอดเส้นทางหน้าไมค์หลังไมค์ขอกันเข้ามาได้เลยนะคะเพลงฮิตรอคุณอยู่
ผมขอน้ำขวดหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ
ขับรถเป็นอย่างเดียวขับ Grab ไม่ได้นะ
Happy birthday
พวกเขาต้องการทักษะที่มากกว่านั้นในการบริการลูกค้า
ครับส่งน้องปูถึงที่แล้วนะครับ
เราจึงมี Grab ให้ความรู้ Grab ให้ประกัน Grab การเงิน และสิ่งที่พวกพี่เขาต้องการมากที่สุดก็คือต้องการพลังใจจากทุกคน
สาธุ
เพราะ Grab คงเป็นแค่แอปธรรมดาถ้าไม่มีพี่ Grab ที่ทำงานอย่างทุ่มเท